สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เช่นเคยแล้วก็คลิป Situationship นะคะ EP ที่ 152 นะคะ ก่อนจะเริ่มนะคะวันนี้นะคะตอนเย็นนะคะ ตามเวลาประเทศไทยนะ ช่วงประมาณ 2 ทุ่มนะคะ ก็เข้ามา จอยไลฟ์นะคะ เข้ามาเขาเรียกอะไรนะ เปิดไพ่ฟรีนะคะ กับเค้กได้นะคะ ก็ถามคำถามสั้นๆนะคะ บอกชื่อตัวเองแล้วก็ถามคำถามสั้นๆให้เค้กอ่านทันนะคะ ก็เดี๋ยวเค้กเปิดไพ่ให้นะคะ ถ้าหากว่าใครที่ถามแล้วได้คำตอบแล้วก็ให้คนอื่นถามด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยการอ่านไพ่ Situationship ก็จะเหมือนเดิมเลยนะคะ ในตอนท้ายคลิปเนี่ยเค้กจะมี Pendulum นะคะ ให้ถามคำถามด้วยได้2คำถามนะคะ ก็ตั้งคำถามในใจอะไรเงี้ย คำตอบก็จะเป็น yes no อะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นเนาะ แบบที่เราเคยทำกันมานั่นแหละ วันนี้ให้ใช้ไพ่สำรับเล็กนะคะ เป็นนี่เลย Tarot New Version นะคะ ก็เป็นไพ่ Tarot ธรรมดานี่แหละ เนี่ยถ้าใครอยากเรียนอ่านไพ่อะไรเงี้ย แล้วแนะนำมีคนถามเค้กเงี้ยว่า เฮ้ยควรซื้อไพ่แบบสำรับประมาณไหน ซื้อไพ่ อันไหนดีอะไรเงี้ย สำหรับคนแรกเริ่มอะ เค้กแนะนำว่าให้ซื้อแบบพวก Rider Waite ธรรมดานะคะ ที่หน้าตาเขาเป็นไพ่ทาโร่ธรรมดานะคะ ประมาณนั้นจะทำให้ อ่านง่ายกว่า แล้วก็อาจจะเข้าใจไพ่ได้ง่ายกว่าอะไรเงี้ย มาเดี๋ยวเค้กสับไพ่แป๊บหนึ่ง ดูสิอันเล็กมาก หรือว่ามือเค้กใหญ่วะ <laughs> มือเค้กใหญ่แล้วนิ้วเค้กแบบนิ้วเค้กยาวมาก สับไพ่ก่อนนะคะ ดูซิวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครอะไรยังไง ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ แล้วก็ ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของคุณเนี่ย แล้วมันเป็นเรื่องดีๆนะคะ เค้กก็ ยินดีด้วย <laughs> แต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ ก็อย่าไปบังคับให้มันใช่นะ ก็ลองฟังดูมันอาจจะเป็นเรื่องราวของคนอื่นก็ได้ แต่ว่าอะไรดีๆเนี่ยเราก็เก็บเข้าตัวเองหมดนะคะ <laughs> อะไรไม่ดีเนี่ยเราก็ฟังไว้เนาะ นี่อันเล็กก็กรีดได้นะ อุ๊ย หักปะ ไม่หัก <laughs> อันเล็กก็กรีดได้นิดหน่อย เดี๋ยวดูซิ อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยเราก็ฟังไว้เป็นแบบ เตือนสติเป็นคำแนะนำอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ โอเคพอแล้วแหละ เค้กกลัวน้องพังนะคะ <laughs> อยู่ตรงนี้อย่าขยับ โอเคเริ่มเลยนะคะ อยู่ตรงกลางไหม มันอันเล็กอะ เขากับคุณไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานแล้ว แล้วก็ไม่ได้คุยกันนานแล้ว ในอดีตเนี่ย อาจจะเคยเจอกัน เคยคบกัน เคยทำงานร่วมกัน เคยเรียนด้วยกัน คือเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันน่ะ มีกันและกันอยู่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในอดีต แล้วก็ ตัวคุณเนี่ยเคย เสียใจเรื่องเขามาก่อน เสียใจคือยังไงคือร้องไห้ นะคะ ร้องไห้เสียใจเสียความรู้สึก อาจจะ มีเรื่องทะเลาะหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าคุณเคยอกหักหรือว่าเสียใจหรือว่าเสียความรู้สึกจากคนคนนี้นะคะ จากเขาอะนะคะ แล้วก็คุณเองก็เคยเป็นคนในความทรงจำของเขา เคยใช้ชีวิตร่วมกัน เคยอยู่ในชีวิตของกันและกัน อย่างที่เค้กบอกไปเมื่อกี้เนาะ ตัวเขาเนี่ย ถ้าหากว่าคือเขาอะลังเลนะ เครู้สึกว่าเขาอยากติดต่อคุณมา อยากทักมาหา อยากโทรมา อยาก unblock อยากกลับมาค่ะ อยากกลับมาหาคุณ อยากติดต่อมา แต่ว่าเหมือนเขาไปรู้ไปเห็นหรือคิดไปเองก็ได้นะคะ เป็นไปได้ คือเขาไปเห็นมาว่าคุณเนี่ยมีคนอื่นแล้ว คุณเนี่ยมีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาคุย หรือมีคนใหม่ไปแล้ว อันนี้คือความคิดเขานะ แต่เขาว่าอยากกลับมา คราวนี้ในขณะที่คุณเนี่ย ไพ่ฝั่งคุณก็ขึ้น Two of Cups นะคะ คุณอาจจะ มีคนอื่นแล้วจริงๆ มีคนเข้ามาคุยๆ มีคนเข้ามาจีบมาชอบคุณ เป็นคนใหม่ๆอะนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่แล้ว เขาอยากกลับมา เขาหันหลังอยากกลับเดินกลับมาหาคุณ ทั้งๆที่เขาก็ยังไม่รู้หรอกว่าถ้ากลับมาแล้วอ่ะมันจะ work ไหม กลับมาแล้วจะแก้ปัญหาเดิมๆกับคุณยังไง เขายังไม่รู้เลยนะคะ แต่ว่าเขาคิดถึงแล้วก็อยากกลับมา เนี่ยเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะกลับมาดีไหม ถ้าเข้ามาแล้วจะพูดยังไง จะคุยยังไง เพราะว่าเหมือนคุณน่ะไม่ได้รอเขาอีกแล้วอะค่ะ คุณไม่ได้คิดเรื่องเขา ไม่ได้รอเขาอีกแล้ว ไม่ได้รักเขาแล้ว แล้วก็เหมือนคุณเปิดใจให้คนใหม่ๆไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย มีคนเข้ามาจีบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยเหมือนสองจิตสองใจเนาะ เวลาทำงานก็พยายามทำงานอยู่กับเพื่อนนั่นนี่ แต่เวลากลับบ้านนะคะ เขาก็คิดเรื่องคุณว่าทักไปดีไหม คิดถึง ทักไปดีไหม ทักไปคุยดีไหม อะไรอย่างเงี้ย เป็นประจำมาช่วงเวลาหนึ่งแล้ว ไหนดูซินานเท่าไหร่ ใช่ ผ่านมาประมาณแบบ ช่วงประมาณ ตั้งแต่ เดี๋ยวนะนับก่อน ประมาณ4เดือนที่แล้วอะค่ะ มี4เดือน1เดือน1อาทิตย์นะคะ ที่เขาคิดถึงคุณมากๆ แบบหนักมากอะแบบเอาคุณออกจากความคิดไม่ได้ จนรู้สึกว่าอยากกลับมาติดต่อประมาณนี้นะคะ มี4เดือนที่แล้ว จนถึงปัจจุบัน หรือว่า1เดือนที่แล้ว หรือว่า1สัปดาห์ที่แล้ว เขาคิดถึงคุณมากๆ จนถึงปัจจุบันนี้ที่เคกำลังอ่านไพ่อยู่ คราวนี้เนี่ยตัวคุณเนี่ย เอาจริงๆคุณไม่ได้คิด ว่าคนคนนี้เนี่ยจะกลับมา เขาเป็นคนที่คุณ ไม่คิดว่าจะติดต่อมา เป็นคนที่คุณไม่คิดว่าจะทักกลับมาหา และคุณไม่มี เขาเรียกอะไรอะ ไม่มีคำพูดใดๆที่จะคุยกับเขา ไม่ใช่ว่าคุณไม่อยากคุยนะ แต่คุณไม่ได้ expect หรือว่าไม่ได้คาดหวังว่าคนคนนี้จะติดต่อมาค่ะ ดูสิไพ่มัน เนี่ย คุณไม่ได้มีเขาอยู่ในสารบบความคิดเลยในเชิงที่ว่า เขาจะกลับมาคุยกับคุณ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขาดู อยู่ในโลกของเขา อยู่ในชีวิตเขา ทำงานของเขาดูไม่ได้สนใจ เหมือนคุณอยู่คนละโลกกันอะไรประมาณเนี้ย ไม่ได้ติดต่อกันมา สักพักใหญ่ๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ตัวเขาอะ พยายามนะ พยายามมากในการมองหา คนอื่นๆ เพื่อมาคบ มาคุย แล้วก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปแบบจริงจัง แต่มันเหมือนกับว่าเขาพยายามมองหาคนเหล่านั้น แต่มันไม่ work มันไม่ work เขาพยายามนะคะ พยายามให้มัน work แต่มันไม่ work แล้วมันเหมือนกับว่า เขาหาเหตุผลน่ะว่าทำไมมันถึงไม่ work ทำไม ทุกอย่างก็ดูโอเคนะ ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ก็ดูโอเค แต่พอคุยไปแล้วมันไม่ใช่ ขาดอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย นั่นน่ะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงอยากวนกลับมาหาคุณ มันเหมือนกับ คนอื่นมันไม่ work แต่กับคุณน่ะ มันมีอะไรบางอย่างที่เขายังติดใจอยู่ว่าถ้าหากเป็นคุณน่ะ มันอาจจะ work ก็ได้ในตอนนี้ แต่ในอดีตมันไม่ work ไง แต่ในตอนเนี้ยมันอาจจะ work ก็ได้ ประมาณนี้ค่ะ ในขณะที่คุณก็เหมือนเดิม คุณยังรู้สึกว่าขณะที่คุณดูคลิปนี้อยู่อะ ถ้าสมมติว่าคุณคุ้นๆเรื่องประมาณเนี้ย คุณรู้สึกว่า ใครวะ ใครอะที่จะอยากติดต่อมา แฟนเก่าเหรอ คนไหนอะ อะไรอย่างเงี้ย คือคุณอะ คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเคพูดถึงใครอะไรประมาณเนี้ย คุณนึกไม่ถึงคาดไม่ถึงอะค่ะ และคุณคิดว่า ถ้าหากเขาทักมา คุณก็ไม่อยากจะคุยด้วย หรือถ้าเขาทักมา คุณไม่รู้จะตอบอะไร ไม่รู้จะพูดอะไรกับเขา ประมาณนี้นะคะ เนี่ย <chuckles> พอเขาไปกับคนอื่น แล้วก็พยายามเริ่มกับคนอื่น แล้วมันไม่ work จริงๆอะ เขาก็เลยอยากจะกลับมาหาคุณเพื่อ ขอโอกาสในการเริ่มต้นศึกษากันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เผื่อมันจะ work แก้ปัญหาต่างๆไปด้วยกันนั่นนี่ แต่มันเหมือนกับเขากลับมาแล้วคุณไม่เอาอะ ดูดิ แบบไม่เอา ไม่คุย ไม่รู้จะตอบว่าอะไร ไม่ได้อึดอัด แต่ไม่ได้รู้สึกเหมือนเดิมแล้ว แค่ขอดูหน่อยว่าคุณมีคนใหม่แล้วจริงๆใช่ไหม มีคนใหม่มาจีบแต่คุณก็ไม่ได้ชอบนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นใบเดิมใช่ไหม เอาอีกก็ได้ อ่ะ ใช่ มีคนใหม่มาจีบแต่คุณไม่ได้ชอบนะคะ ไม่ได้ชอบคนใหม่ๆที่เข้ามาจีบคุณอะไรเงี้ย ถามว่าคุยไหม เค้กมองว่าคุณก็ตอบตามมารยาท แต่ว่าคุณไม่ได้รู้สึกใจเต้นแรงหรือว่าตกหลุมรักหรืออะไรนะคะ แต่กับคนเนี้ย เค้กมองว่าเป็นคนที่คุณเคยรักมาก่อน เคยตกหลุมรักแรงมาก เคยรักมากอะไรเงี้ยมาก่อนนะคะ คราวนี้ตัวเขาอะ ถ้าหากว่าเขากลับมาคุยกับคุณจริงๆอะ เขาจะยังไม่ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะ เขาจะแค่1เหรียญ แค่แบบ มาหยั่งเชิงอะว่า เอ๊ะ คุณยังรู้สึกดีๆกับเขาไหม มันจะเป็นยังไง มันจะ work ไหม อะไรเงี้ย เพราะเครู้สึกว่าตอนนี้คนคนนี้พร้อมที่จะจริงจังสร้างครอบครัว พร้อมที่จะรับผิดชอบความสัมพันธ์ อะไรเงี้ยค่ะ เขาดูพร้อมแล้ว แต่เขาแค่มองหาใครสักคนหนึ่งที่ใช่จริงๆ ใช่ที่สุด ประมาณนั้น แต่เขาจะยังไม่ลงทุนลงแรงลงใจใดๆกับคุณมากมายขนาดนั้น เขาจะดูลาดเลาก่อนว่าคุณมีใจกับเขาไหม คุณมีคนอื่นมาจีบแล้ว แต่คุณยังอยากที่จะให้โอกาสเขาไหม เขามีสิทธิ์ชนะในเกมนี้มากแค่ไหน ซึ่งคุณเองก็ทำแบบเดียวกันกับเขา คือ2เหรียญแบบนี้ แล้วก็จัด judgment กลับหัวเนี่ยนะคะ ก็คือคุณก็โอเค คุยก็ทัก ถ้ามีความพยายามที่จะทักมา คุณก็จะพยายามตอบ แต่ว่าคุณก็จะไม่ลงทุนลงแรงลงใจเหมือนกัน เพราะในอดีตมันเหมือนทั้งคู่ก็เคยเจ็บมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณก็มีอีกคนนึง หรือว่าอีก 2-3 คน คือคนที่เข้ามาจีบคุณ เข้ามาชอบคุณน่ะ คุยอยู่อะไรเงี้ย แล้วคุณไม่ได้จริงจังเลยสักคน เนี่ยสิ่งที่คุณโฟกัสเป็นเรื่องของงานแล้วก็ความสำเร็จของตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ทำงานหาตังค์ โปรโมทได้ตำแหน่งขึ้นเงินเดือน ใช้หนี้ ซื้อบ้าน ซื้อรถ ทำอะไรของตัวเองมากกว่านะคะ ในขณะที่ตัวเขาอะ เอาจริงๆเขาก็ชิลนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขามั่นคงแล้วไง เขาแค่ต้องการใครสักคนหนึ่งอะ มามี commitment ด้วยเพื่อที่จะสร้างครอบครัวในอนาคตนะคะ เขาเองก็ไม่ได้รีบขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเครู้สึกว่าทั้งคู่อะน่าจะกลับมาคุยกันแล้วก็ค่อยๆดูกันไปนะคะ ลองสังเกตดูก็ได้ประมาณไม่เกินมี2สัปดาห์นะคะ กับเดือนกว่าๆ เดือนนิดๆนะคะ คุณ2คนจะได้กลับมาเริ่มพูดคุยกันในแบบคนคุย ใช้ภาษาวัยรุ่น คนคุย ประมาณนี้นะ คนคุยกันอะไรเงี้ย แล้วพอคุยกันไปได้สักพัก สมมุติว่าเดี๋ยวนะ ผ่านไปสักพอเริ่มต้นคุยนับจากนี้ไปเดือนกว่าๆใช่ไหม ผ่านไปอีกประมาณ 7-8 เดือนนะคะ เขาจะขอความชัดเจนนะ เขาจะขอคบ เพราะว่าเขาอยากมีลูก อยากมีลูกอยากจริงจังอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอะค่ะเขาจะพูดตรงๆเลยว่า กลับมาคบกันไหมถ้าไม่คบก็เป็นเพื่อนพี่น้องไปคือเขาจะขอคบซึ่งเค้กคิดว่าคุณน่าจะตกลงคบกับเขานะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจคบกันแต่คุณ ไปมีความสัมพันธ์ทางกายกันก่อน มีเซ็กส์กันก่อนอะไรเงี้ยเค้กมองว่าคุณจะได้อยู่ใน commitment ด้วยกันคือได้คบกันแบบ เลยตามเลยเพราะว่าอาจจะมีการตั้งท้องตั้งครรภ์ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่านี้ก็เป็นเด็กเนาะ คราวนี้น่ะจะได้คบจริงๆนะคะก็จะได้คบกันนะคะแต่ว่าเหมือนพอได้คบแล้วอะ มีคนใดคนหนึ่งอาจจะต้องย้ายที่ทำงาน หรือว่าการใช้ชีวิตปัจจุบัน หรือว่าการใช้ชีวิตทุกๆวันนะคะไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ มีคนหนึ่งอยู่ไกลอีกคนหนึ่งอยู่อีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกวันนะคะต้องมีการเดินทางมาหากันอะไรเงี้ยสิ่งสำคัญนะคือความเชื่อใจ นะคะคือความเชื่อใจ แล้วก็การเข้าใจนิสัยของอีกคนนึง สิ่งที่คุณต้องเข้าใจคนคนนี้ วันที่คุณได้เข้าไปอยู่ในคอมมิตเมนต์กับเขาได้กลับมาคบหากันนะคะ คือนิสัยส่วนตัวเขา นิสัยของการไม่ค่อยพูดหรือการไม่อธิบายอะไรบางอย่าง อันนี้เป็นนิสัยที่คุณต้องเข้าใจ แล้วก็เขาไม่ชอบคนที่พยายามคนคนนี้ชอบเป็นผู้นำ เขาไม่ชอบคนที่พยายามไปนำเขาแบบ ฉลาดกว่าเก่งกว่าหรืออะไรเงี้ยคือทำแบบว่ารู้ดีกว่าเขาอะไรเงี้ยเขาไม่ชอบนะคะในขณะที่ตัวเขาเองอะสิ่งที่เขาต้องระวังคือคำพูดที่เขาพูดกับคุณ มากๆเขาต้องระวังคำพูดที่พูดกับคุณเขาต้องคิดก่อนที่จะพูดกับคุณเสมอๆเลยนะคะอันนี้เป็นจุดอ่อนของความสัมพันธ์นี้ คราวนี้เนี่ยถามว่าเขารักคุณไหมการกลับมาของเขาตอนแรกอะมันไม่ใช่กลับมาเพราะว่ารักแต่มันกลับมาเพราะว่า เขาเรียกอะไรศักยภาพแล้วก็ potential ของคุณกับเขา ที่จะคบหากันแล้วมันจะไปรอดหรือไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนคนนี้ใช้สมองมากกว่าหัวใจ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีหัวใจ เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ เขาก็รักคุณ เขารักแต่ว่าความรักอะค่ะมันสำหรับคนคนนี้มันไม่ได้มาก่อนเหตุผล ความสำคัญต่างๆหน้าที่ความรับผิดชอบมันไม่ได้มาก่อนสิ่งเหล่านั้นความรักมันเป็นความรู้สึกแล้วพอ เอาเข้าจริงอะเขารักคุณ และต่อให้มีปัญหาทะเลาะกันแค่ไหนอะถ้าหากได้ตกลงคบกันแล้วอะคนคนนี้เขาจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆเขาจะง้อไม่ว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ผิดหรือเขาไม่อยากแต่เขาจะง้อเพราะว่าเขารัก แล้วบางครั้งอะคุณก็ดื้อ คุณไม่ค่อยยอมรับ ว่า หรือเรื่องนี้เราผิด หรือบางครั้งอ่ะคุณยอมรับว่าคุณผิดนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณไม่ได้อยากยอมรับ งงเค้กปะ งงเค้กปะ คือแบบคุณอาจจะบอกว่า เออเราผิดเองก็ได้ แต่จริงๆในใจคุณอ่ะ ฉันไม่ผิด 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 อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น แล้วคนคนนี้ดูคุณออก ดูออกว่านิสัยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย คนนี้อาจจะเป็นคนที่มีธาตุลมแล้วก็น้ำผสมกันนะคะ ส่วนคุณอ่ะเป็นคนธาตุน้ำกับดินผสมกันอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ อันนี้เป็นลมกับน้ำ อันนี้เป็นน้ำกับดินอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ แต่คุณก็อยู่ด้วยกันได้นะ <chuckles> มันอาจจะมีเรื่องระหองระแหงกันบ้าง เวลาอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ตัวเขาอ่ะก็ยังมีนิสัยเดิมๆที่แก้ไม่หาย ที่ตัวคุณเองอ่ะจะรู้ว่านิสัยของเขาที่มันเป็นนิสัยข้อเสียคืออะไร แล้วก็เค้กมองว่าคุณจะยอมรับได้นะ เขาเองก็จะยอมรับนิสัยคุณได้เหมือนกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเขาดูบ้างงาน แล้วก็เขาให้ความสำคัญกับงานกับเงินเพราะอะไร เพราะเขา รักครอบครัวและอยากให้ครอบครัวมั่นคงสมบูรณ์นะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณก็จะให้ความสำคัญไปที่ ลูกหรือเด็ก อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเขาอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องปรับอีกเหมือนกันนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าการเป็นพ่อเป็นแม่คนหรืออะไรอย่างเงี้ย รักลูกอะใช่ แต่ความสัมพันธ์ของคนสองคนที่รักกันน่ะ มันก็ต้องรักษาไว้ ความโรแมนติก ความจีบกันนั่นนี่คือต้องรักษาไว้เหมือนกัน สังเกตว่าอันนี้ก็รักลูก อันนี้ก็รักลูก คือ อาจจะหลงลืมไปหรือเปล่าว่าเฮ้ย คุณสองคนน่ะ ก็ยังต้องการกันและกันอยู่อะ ไม่ได้ต้องการแค่ลูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ถ้าแก้ได้อะ ครอบครัวก็คือจะสุขสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ตัวเขาอะทำทุกอย่างนะ เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ เมื่อเป็นครอบครัวกันแล้วยิ่งมีลูกอะค่ะ เขายิ่งแบบทำทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเหนื่อยยากลำบาก ไม่สบายก็อยากไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขารักครอบครัวมาก เป็นคนที่รักครอบครัวมากนะคะ แล้วก็ตัวคุณน่ะ อาจจะมองว่า เขาเรียกอะไรอะ ฉันก็ดูแลลูกไง ฉันก็ทำงานของฉันดูแลลูกอะไรเงี้ย แต่อย่าลืมว่า คนเนี้ยคุณก็ต้องดูแลเหมือนกัน เพราะว่าเขาเป็นคู่ของคุณ เป็นสามีหรือภรรยาของคุณ คุณก็ต้องดูแลเขาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในขณะที่เขาบ้างานนั่นนี่นั่นนี่เนี่ย ทุกอย่างเขาก็ทำไปเพื่อครอบครัวนี่แหละ ก็คือที่เฮจะบอกคืออย่าละเลยกันแค่นั้นเองนะคะ ถ้าหากคุณละเลยกัน บุคคลที่3ที่จ้องจะเข้ามาเสมอๆ คนคนนี้ เขามีตัวเลือกนะ แต่เขาก็มีคนที่อยากจะก้าวเข้ามาเสมอๆแบบที่ รู้ด้วยว่าถ้าเข้ามาแล้วอ่ะจะอยู่ในสถานะ คนในความลับ แต่ก็อยากเข้ามา คุณเห็นนี่ไหม นี่คือสิ่งที่คุณมี คุณกับคู่ของคุณมีเงินบ้านความอบอุ่น ความมั่นคง ตัวเขาหน้าตาดีนั่นนี่ คนที่เป็นมือที่3เนี่ยอยากเข้ามานะคะ แต่ว่า คุณกับเขาอ่ะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกันแล้ว คนคนนี้ นี่ คนคนนี้ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เขา รักคุณแล้วก็รักครอบครัวมาก และเขารู้ว่าถ้าหากว่าเขาทำอะไรที่มันผิดใจคุณ ผิดศีลธรรม นอกใจอะไรอย่างเงี้ย เขารู้ว่ามันจะทำให้ ความสัมพันธ์พัง แล้วคุณจะเลิกกับเขาแน่ๆ ถ้าจับได้ว่าเขานอกใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ย ถ้าหากมีมือที่3เข้ามา เขา จะไม่เล่นด้วยเลย ถ้าหากว่าคุณดูแลเขาดี ดูแลในที่นี้เนี่ย เค้กไม่ได้หมายถึง ทั่วๆไป แต่เค้กหมายถึงเรื่องอื่นๆด้วย เช่นเรื่องความโรแมนติก การนัดทานข้าวอะไรเงี้ยที่เค้กพูดไปอะค่ะ ความรักของคนสองคนที่เป็นคู่รักอะ ไม่ใช่แค่รักลูก หลายๆคู่ หลายๆครอบครัวค่ะ ที่มีปัญหาเรื่องมือที่3หรืออะไรเงี้ย ก็เพราะว่า คุณหลงลืมเรื่องเหล่านี้ไป ประมาณนั้นนะคะ คนที่3จะเข้ามาไม่ได้ ถ้าหากว่าคุณสองคนน่ะ ดูแลแล้วก็เข้ากันได้ดี ทั้งในเรื่องของเซ็กส์ เรื่องของสุขภาพนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น แต่สำหรับบางคนนะคะ อันนี้เค้กเห็นจากอันนี้นะ สำหรับบางคนถ้าหากว่านี่เป็นเรื่องของคุณนะคะ ตัวคุณ ยอมให้เขามีคนนึงได้ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณโอเคที่จะอยู่ตรงนี้ แค่มีเงินแล้วลูกคุณสบายก็พอ ส่วนสามีจะมีผู้หญิงอีกคนนึงหรือกี่คนก็ช่างไม่สนใจ ก็มีนะคะ energy ที่เค้กได้จากไพ่อะนะ แล้วก็ตัวเขา มีคนมาอ่อยมาชอบเยอะ แต่เขาไม่เคยเล่นด้วย ใช่ เขาจำเป็นต้อง friendly ด้วยหน้าที่การงานหรืออะไรก็ตาม ใช่ เขาจำเป็นต้องพูดคุยหรืออะไรเงี้ย แต่เขาไม่เคยคิดนอกใจ เพราะว่าเขาเลือกครอบครัวเสมอๆอย่างเงี้ย ก็มีความเชื่อใจก็สำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ ถ้าหากว่าอันนี้เป็นเรื่องราวของคุณ อาจจะเคยเกิดขึ้นมาแล้ว หรือกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวตั้งคำถามไว้นะ แค่เอาเพนดูลัมมาแกว่งให้นะคะ 2คำถามอะไรอย่างงี้เนาะ ลองดูนะคะ นี่เราใช้ เราใช้อันนี้นะ เราใช้อันนี้นะคะ ตั้งได้ไหม เห็นอยู่แหละเนาะ คำตอบก็จะมีแบบ yes maybe definitely นะคะ ว่าไป ตั้งคำถามเลยนะคะ 2คำถามเนาะ คำถามแรกเดี๋ยวเค้กแกว่งเลยนะคะ ไป คำถามแรกคำตอบเป็น no นะคะ no way นะคะ ไม่มีทาง ไม่ใช่ ไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ไปที่คำถามที่2นะคะ แป๊บนึงต้องแกว่งใหม่ Definitely นะคะ คำตอบก็คือใช่ ใช่แน่นอน 1,000,000% 1,000%นะคะ ถูกต้อง อะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือคำตอบของคำถามที่2เนาะ ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย